สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maiyoy Channel ครั้งหนึ่งนะครับ ห่างหายกันไปนานประมาณปีกว่าที่หายไปไม่ใช่ไปไหนนะครับ เรามาเปิดร้านล้างบิ๊กไบค์กัน วันนี้นะฮะเป็น วันดีเปิดคลิปเลยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ วันนี้ มีงานนะครับงาน Ducati Track Day นะฮะ Ducati Track Day จากต่างประเทศ มีนักแข่งนักขับจากต่างประเทศมา เรียนรู้ลายมามาฝึกฝึกขับ เพื่อของ Ducati นะครับจากต่างประเทศมาจากหลายชนชาติจาก dealer ใหญ่จากทั่วทั่วโลกนะฮะก็มาที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ วันนี้ เราได้โอกาสอันดีนะฮะทาง Ducati มอบโอกาสให้เรามาดูแลความสะอาดของ รถ Ducati ที่มาลงสนามในครั้งนี้นะครับ ก็หลักๆก็เป็น Panigale นะฮะสวยๆทั้งนั้นนะครับ และที่สำคัญมีทอยเบลิสมาเป็นอาจารย์ อาจารย์เขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่แล้วกันอาอาจารย์ใหญ่สอนลายนะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะฮะว่าทำไมเราถึงได้รับเลือก มา ดูแลความสะอาดของรถ Ducati ในงานนี้นะครับ โอเคก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ ผู้บริหารของแบรนด์ Eco Wash Society นะครับซึ่ง เป็นแบรนด์ล้างรถนะฮะที่ใช้ระบบไอน้ำนะครับ ทำให้เราได้รับเลือกมาดูแล Ducati ครั้งนี้ครับสำหรับแบรนด์ Big Bike Wash นะฮะ แล้วก็นี่เรามารู้จักกับ ครับคุณธนพัฒน์นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> พี่กิตหรือพี่กิตของเรานะครับก็ผู้บริหารแบรนด์ Eco Wash Society นะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องใหม่ครับ
ยังไงมาไงพี่วันนี้
เอ่อพอดีเรามีสาขาอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนสเอ่อสนามช้างอยู่แล้วครับอยู่ติดกับเอ่อสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเอ่อชื่อร้าน จี สิบสอง G จี สิบสอง Wash and Detailing อะครับ by Eco Wash Society อะครับติดอยู่ตรงติดอยู่กับสนามช้างเลยครับเราเปิดมาเราเปิดมา
ครับ
สี่ สี่ห้าปีแล้ว
เปิดมานานแล้ว
สำหรับที่ที่นี่ใช่ครับใช่ครับแล้วโดยที่ที่นี่ก็เป็นศูนย์บริการล้างรถศูนย์บริการ car care พรีเมียมครบวงจรนะครับที่ดีที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่าแล้วก็ พอดีเราก็บังเอิญอยู่ติดกับสนาม สนามแข่งรถนะครับ อันดับระดับโลกช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนั่นนะครับ เราก็อาจจะเราก็จะถูกเรียกใช้เข้ามา เข้ามาให้บริการสม่ำเสมอ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นพวกรถยนต์ รถยนต์ที่เป็นรถแข่งนะครับ รถซูเปอร์คาร์ที่เป็นรถแข่งหรือว่าหรือไม่ก็เป็นรถประเภทรถบิ๊กไบค์
คือล้างรถแข่งเป็นประจำอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ เราเราดูแลรถ รถในระดับ international standard อยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ยอด ครับแล้วก็อันเนี้ย <coughs> การล้างด้วยระบบไอน้ำเนี่ยครับข้อดีของการล้างด้วยระบบไอน้ำเป็นไงพี่
เออเอาเรา scope ไปมันแคบๆนะครับเรื่องเอาเป็นว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับบิ๊กไบค์นะครับ
ครับ
คือผมกล้าพูดได้เลยว่าว่าระบบไอ้น้ำเนี่ยครับสามารถล้างรถบิ๊กไบค์ได้ดีที่สุดในโลก นะครับต้องบอกว่าในโลกนะครับ
โอ้
ไม่มีระบบอะไรที่ล้างรถ ล้างรถได้สะอาดหมดจดเข้าทุกซอกทุกมุมทุกลึกทุกหลืบนะครับ เนื่องจากรถบิ๊กไบค์นะครับ มีซอกมีหลืบค่อนข้างเยอะ
อ่าใช่พี่
นะครับ แล้วก็มีชุดไฟ โครเมียม ชุดอลูมิเนียม หรือว่าเป็นเหล็กพิเศษต่างๆ มากมาย ถ้าเกิดว่าเราใช้สารเคมีนะครับ เข้าไปมันจะทำให้ไปทำลายในส่วนของ เอ่อตัว วัสดุตัวเหล็ก ตัวพลาสติก ตัว fairing ต่างๆ ยิ่งยิ่งเป็นชุดไฟยิ่งยิ่งระบบระบบบิ๊กไบค์สมัยนี้นะครับ มันเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าเยอะ
ระบบไฟเยอะใช่รุ่นใหม่ๆไฟทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
Ducati ด้วย
ใช่ครับ ยิ่งไฟฟ้าเยอะเราก็ต้องต้อง
อ่า
ต้องพิถีพิถันในการดูแลรถเป็นพิเศษนะครับ ยิ่งซึ่งซึ่งระบบเนี้ยไม่ใช้สารเคมีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากเลย
ปราศจากสารเคมีเลย
ไม่มีเลยครับ แล้วก็แล้วก็เนื่องจากเป็นเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับ เราจะใช้น้ำใช้โฟมในการล้างรถหรืออะไรต่ออะไรไปเป็นเป็นไปไม่ได้
อ่าใช่พี่
อ่า เราก็ใช้ระบบไอ้น้ำเนี่ยครับ ไอ้น้ำเนี่ย เราใช้ล้างรถเนี่ยประมาณสัก ไม่เกินห้าลิตร
หูใช้น้ำน้อย
ใช้น้ำอ่าไม่เกินห้าลิตรต่อหนึ่งคันนะครับ
ใช่ ก็ไม่ทำให้พื้นที่ในสนามเขาเลอะเทอะด้วย
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ไม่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 ทำลายพวกเอ่อตัวอาคารตัวพื้นตัวอะไรนะครับ
ครับ ก็ตรงจุดของสนามพอดีเป็นสิ่งที่สนามต้องการ
ใช่ครับตอบโจทย์ ตอบโจทย์ครับ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เอ่อเป็นสิ่งที่ทางทางนายวิน เอ่อต้องการคือหมายถึงว่าเราเป็นเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับ แล้วก็ทำอะไรให้เป็น international standard ด้วยครับ
เอาละครับวันนี้ก็ รถที่เราจะล้างมาแล้วนะครับก็คือ Ducati Panigale V โฟร์ นะครับทั้งหลายเลย นี่มารอแล้ว เดินตามมา คือเราล้างด้วยระบบไอน้ำนะครับทุกคัน อ่าโอ้โห ก็นี่ Panigale ฝูงใหญ่รอเราล้างอยู่นั่นเองนะฮะก็ เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยววันนี้เราได้เห็นขั้นตอนการล้างบิ๊กไบค์ด้วยระบบไอน้ำนะครับว่าทำไมระบบนี้ถึงเขาถึงเรียกว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกสำหรับบิ๊กไบค์ นะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันว่าเป็นยังไงวันนี้มี Panigale มาให้เราดู โดยเฉพาะระบบไอน้ำเนี่ยผมขอบอกก่อนว่าเราไม่ใช้สารเคมีนะแต่สีอะ เงาขึ้นชัดเจนนี่ยังไม่ได้ล้างนะ เราดูดูสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนล้าง ดูขั้นตอนการล้างว่าเป็นไงแล้วก็หลังจากการล้างเสร็จนะครับเพื่อนๆจะได้รู้กันว่า ระบบไอน้ำเนี่ย มาใช้ในการล้างบิ๊กไบค์เนี่ย ทำไมมันเขาถึงเรียกว่าดีที่สุดในโลกเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับดิตอนนี้ รถเตรียมพร้อมทาง Ducati เตรียมรถมาให้เราทำความสะอาดแล้วนะครับทั้งหมด สามสิบเจ็ด คัน ก็หลักๆเลยมีสองอย่างรถสปอร์ตกับ Naked Naked ก็คือ Street Fighter วี โฟร์ ส่วนสปอร์ตไม่ต้องถามครับ Panigale วี โฟร์ นะฮะมาครบทุกเวอร์ชันเลย วี โฟร์ เอส วี โฟร์ อาร์ มีมาไป ตามเข้ามาดู พวกนี้คือที่จอดรอล้างอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพาคือคือด้วยทำสนามช้างเนี่ยไม่ไม่อนุญาตให้ให้ให้ล้างภายในพิษเพราะอาจจะเกิดการเปียกการอะไรกับพื้นความเสียหายเราเลยล้างด้านหลัง อ่าเลยล้างด้านหลังแต่เราจัดเตรียมมาแล้วเราเตรียมพร้อมเสมอครับเราระดับมืออาชีพเจอ นี่ฮะ พื้นที่ล้างอยู่ด้านหลังนะครับเข็นเสร็จเราล้างเสร็จเราจะเข็นเข้ามาจอดเก็บไว้ในนี้นี่คือโซนเก็บสำหรับรถลูกค้าทาง Ducati นะครับ <coughs> ทีมงานนะครับ สวัสดีครับทีมงาน ส่งเสียงหน่อยครับตื่นเต้นเลย ครับอ่า เราล้างด้วยระบบไอน้ำนะครับนี่คือพื้นที่ล้างของเรานั่นเอง เป็นไง พื้นที่ล้างล้างของเรานะครับก็ สะอาดสะอ้านแข็งแรงนะฮะเหมาะสำหรับล้างบิ๊กไบค์ทำให้ดูดี งาน สำหรับยี่ห้ออื่นที่สนใจนะอันนี้ขอโฆษณานิดนึงยี่ห้ออื่นที่สนใจเวลาจะจัด งานเกี่ยวกับ Bike Week หรือว่างานอะไรก็ตามนะครับที่เป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับงาน track day หรือเป็นงาน track day นะครับที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนะฮะอยากจะมีล้างบิ๊กไบค์ให้กับลูกค้าล้างรถให้กับลูกค้าหรือล้างโชว์ในงานด้วยระบบไอน้ำนะครับก็ติดต่อ มาได้ทางเรานะฮะ ขึ้นเบอร์ตามนี้นะครับศูนย์ แปด เก้า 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 หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะฮะ อ่ะมาถึงวัน track Ducati Track Day แล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้า Ducati ก็เอารถที่เราล้างเมื่อวานสามสิบเจ็ดคันนะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ หกคัน อ่า ก็เอาไปขับได้แล้วครับ ฟังเสียง ซัดกันมาแล้วในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะ วันนี้เสียงอาจจะแหบๆนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อวานลุยงานเยอะ ก็ป่วยครับ ป่วยป่วยนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เราเดี๋ยวเย็นนี้เราลุยกันต่อ ห้าโมงเย็นนะ เสร็จงานลูกค้าซัดกัน รถต้องมีรอยยางมะตอยคราบสกปรกต่างๆ รอยนิ้วมือนิ้วมือรอยจากชุดหนังนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็ยังต้องใช้รถอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราจัดให้ใสๆเลย เดี๋ยวมาดูคืนนี้กันอีกทีหนึ่งว่าเป็นไง ดูสภาพรถในการใช้งานสนามนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างให้ทาง Ducati ด้วยระบบไอน้ำ จาก Big Bike Wash นะครับ เดี๋ยวจัดให้สวยๆ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศงาน Ducati Track Day ในวันนี้ก่อนนะครับ โอเค ไป สวัสดีครับพี่จิงโน้ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่แชมป์ถ่ายถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
ครับผม
วันนี้โอกาสดีครับมางาน Ducati Track Day ได้เจอพี่ติงโน้ตด้วย
ได้เลยครับ ครับผม
เมื่อวาน เรามาล้างรถ Ducati สามสิบเจ็ดคัน ทำเวลาภายในสี่ชั่วโมงล้างด้วยระบบไอน้ำนะครับจะ
อืม
จะพี่ติงโน้ตเห็นเห็นเห็นงานออกมาเป็นไงบ้างพี่ผมสามสิบเจ็ดคันล้างสี่ชั่วโมง
โอ้ยเงา เงาวิ้งเลยฮะเนี่ยเงาเหมือนแบบนี้เลย
ใช่ครับอันนี้ อันนี้เงานี่เราไม่ได้ใช้แว็กสักหยดนะพี่
ไม่ได้แทแว็กเลยเหรอครับ
ไม่ได้ใช้แว็กครับเราใช้ความร้อนระบบไอน้ำ
อ๋อ
steamer ในการล้างรถอย่างเดียวความร้อนมันไปทำความสะอาดดึงสิ่งสกปรกออกจากพื้นผิวหมดแล้วก็
อืม อ๋อ
ไร้สารเคมี แล้วก็ไม่ทำให้รถลื่นเกินไปโดยไม่ใช้แว็กเลย
แล้วแล้วรถมันเปียกไหม
ไม่เปียกเลยครับ
ไม่เปียกเลยเหรอ
ที่พื้นที่ล้างคือไม่เปียกแม้แต่นิดเดียว
เอาอย่าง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 นี้ก็ล้างชุดได้ดิชุดแข่งได้ไหม
ใช่ครับล้างชุดแข่งได้ใช้ไอ้น้ำล้างหมวกล้างอะไรได้หมดเลยล้างรองเท้าได้หมดเลย
โอ้โห นี่ไง ชุดแข่งเพิ่งจะโดนแชมเปญมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างให้หน่อยนะ
อ่ะอันนี้อันนี้ผมผมขอฝากฝากร้านหนึ่งวันนี้มาได้เจอพี่ติ๊งโน้ตด้วยฝากร้านร้านผมอยู่สะพานเจดนนทบุรีครับ
ได้ครับ อ่าแถวบ้านเลยนนทบุรี
ซึ่งร้าน Big Bike Wash
บิ๊กไบค์วอทอ๋อโอเคครับ
ใช่ครับร้านว่า ที่จริงมันมันมันเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเปิดพี่
รถยนต์ล้างได้ไหม
รถยนต์ปกติเราล้างอยู่แล้ว แต่ว่าที่เนี้ยเราเปิดล้างเฉพาะมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเลยบิ๊กไบค์โดยเฉพาะ
อ๋อล้างอยู่แล้ว อ๋อครับผม
กลับมาเปิดยังไม่กลับมายังกลับไม่ถึงร้านเลยพี่ดูกติเรียกมาให้ล้าง สามสิบเจ็ด คันด่วน
อืมครับ
ก็เลยวิ่งมาให้เลย ขอบคุณมากนะครับพี่ติ๊งโน้ต
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
ครับผม สำหรับ Big Bike Wash นะฮะร้าน Big Bike Wash นะครับขอบอกนิดนึงคือร้านน่ะตั้งอยู่ที่นนทบุรีนะฮะสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับก็ เขาสามารถเข้าไปที่เพจนะฮะพิมพ์หาว่าล้างบิ๊กไบค์ระบบไอน้ำนะครับ Big Bike Wash ก็จะเจอลิงก์ Google Map นั่นเองนะฮะหรือ search มาเลยนะครับว่า Big Bike Wash Thailand นะฮะก็จะเจอเลยนะครับใน Google Map